ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sprite Full Day ฟูฟูฟูแล้วตอนนี้ผมจะถ่ายแค่สองนาที เพราะว่า น่าจะเวลาให้หมดแล้วพิมพ์ไม่เป็นไรนะ โอเค ตอนนี้ อ๋อผมผมมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมาเมื่อกี้พิมพ์
เฮ้ยขอหน่อยสิ
อ๋ออ๋อ พิมพ์ เอาไหม
เอาไปให้แม่แหละ โทษทีวันนี้ไม่ได้มีหมูฉะนั้นไม่ขอไม่นำเสนอ
ก็เขาไม่สปอนเซอร์ช่องเรา แล้วเขาจะไปนี่ได้ยังไงล่ะ
สองแท่ง มา ได้เวลาตัวอัดอัจฉริยะแล้ว
ว้าวนี่คือสิ่งอัจฉริยะ
แกะเลย
นี่ฮะ เขาวัดที่รองเท้า อันไหน อ่ะ clocks เฮ้ยเขารู้ได้ยังไงอ่ะ clock ทุกคน ตอนนี้พิมพ์กำลังใช้สีอยู่ พิษอันนี้คือ April Fool Day
ทุกคนสามารถ
โกหก
แป๊บนึงเขาเอารูป
ใช่โกหกทุกคนแหละ
ได้เวลากดไอศครีมแล้วแหละ
อันนี้ที่ไอศครีม แต่ว่า painting ก็ใช่อยู่นะ ถูกต้องเลยพี่ Fool Day นี่มันแค่ไอศครีมไม่ใช่ painting เพราะอันนี้มันฟูนี่เห็นไหมทุกคนฟู และอันนี้เขาถ่ายอะไรอ่ะ ถ่าย
April Fool Day
อะไรเนี่ย
ฉันจะถ่าย April Fool Day ดีกว่า ฉันรู้แล้ว April Fool Day ยังไง นี่ April Fool Day ของแท้นะครับ
นี่ฮะทุกคนดูนะ
นี่ไง April Fool Day
ตลกมาก เกินไปแล้วพิมพ์ แล้วเธอจะเซลฟี่ตัวเองไหม ไม่หรอก
แล้วแต่ฉันฟังเพลงแหละ
เขาจะฟังเพลงครับทุกคน
อะไรฉันจะอยากมาดูในเรื่อง
สิบเก้า
เรื่อง
ไอโมเอเลเวลสิบเก้า